โอเคครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง RVPXIV Channel นะครับผมสำหรับวันนี้เราก็กลับมาเล่นเกม Sword Art Online Unleashed Blading กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะหลังจากคลิปที่ผ่านมานะครับผมนะได้ลงไปแล้วเนาะสำหรับการสุ่มกาชาของ Premium Pass Season ที่ แปด นั่นเองเนาะที่ได้ดองมาประมาณ สอง เดือนกว่าๆได้นะครับผมนะก็เพิ่งมานั่งสุ่มเมื่อประมาณ สองถึงสาม วันที่แล้วนี้เองนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูในคลิปคลิปนั้นเนาะยังไงแอดก็ฝากไปรับชมรับฟังกันด้วยนะครับผมนะแล้วก็ฝากอีกอย่างหนึ่งเนาะก็คือซีรีส์ของ Leafa นั่นเองนะครับผมนะที่ collab กับเกม Tale of Arise เนาะยังไงก็ฝากไปรับชมรับฟังด้วยอีกเช่นกันนะครับผมนะทั้ง สี่ คลิปนั้นเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมนะหลังจากที่เกม Sword Art Online เนาะก็เอา collab เข้ามานะครับผมนะณตอนนี้ก็ได้เงียบลงแล้วนะครับผมนะสำหรับตัวเกมเนาะระหว่างรอตัวเกมอัปเดตสิ่งใหม่เข้ามานะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นทั้งกาชาอีเวนต์ใหม่แล้วก็ Ordinal Battle เนาะที่เขาจะทำการรีนะครับผมนะในอีก หนึ่งถึงสอง วันข้างหน้านี้เนาะวันนี้แอดจะมาทำการรีวิวตัวละครนะครับผมนะที่มันเป็นตัวละครฟรีประจำ Premium Pass Season ที่ เจ็ด นั่นเองนะครับผมนะสำหรับตัวละครนี้เราก็ต้องบอกก่อนเลยว่าโอ้โหใช้ใช้ได้แบบกับทีมธาตุแสงอะทุกทีมเลยนะครับผมนะทีมกายภาพก็ใช้ได้ทีมทีม mage ก็ใช้ได้นะครับผมนะเออทีมสาย magic อะใช้ได้หมดเลยนะครับผมนะนั่นก็คือตัวละครคิริโตะสุดแบลนั่นเองนะครับผมนะคิริโตะ จี จี โอ นั่นเองเนาะแต่อันนี้เป็นคิริโตะ จี จี โอ ธาตุแสงนะครับผมนะอ่าเนาะก็อย่างที่เรารู้กันว่าโอ้โหเวลาจะรีวิวตัวละครธาตุแสงตัวไหนเนี่ยแอดก็จะเอาตัวนี้มาใช้เป็นประจำเลยเนาะเนื่องจากว่าโอ้อย่างที่บอกมันไปได้กับทีมธาตุแสงทุกทีมจริงๆเพราะว่าตัวละครมันเนี่ยโอ้โหอรรถประโยชน์เยอะมากนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการรีวิวตัวละครคิริโตะตัวนี้กันนะครับผมนะก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดตัวละครตัวนี้กันก่อนเนาะว่าสำหรับตัวละครตัวนี้มี skill อะไรบ้างนะครับผมนะตัวละครมันน่าสนใจตรงไหนเนาะสำหรับตัวละครคิริโตะตัวนี้เนาะอ่าต้องบอกก่อนว่าสำหรับใครที่อยากได้คิริโตะตัวละครตัวนี้เนาะเผื่อสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนาะหรือว่าเป็นผู้เล่นเก่าที่เพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ไม่สามารถหาได้แล้วนะครับผมนะเนื่องจากว่าคิริโตะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครฟรีประจำ Premium Pass Season ที่ เจ็ด นั่นเองเนาะซึ่งตอนนี้ณปัจจุบันเนี้ยมันเป็นซีซั่นที่ เก้า แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเร็วๆนี้นะครับผมนะไม่เอากลับมาแบบว่าแจกแน่นอนนะครับผมนะแต่ในอนาคตเนี่ยไม่แน่นะครับผมนะแต่ในอนาคตเนี่ยไม่แน่เนาะสำหรับคิริโตะตัวนี้แต่คิริโตะตัวนี้บอกเลยว่าไม่อยู่ในกาชานะครับผมนะไม่ได้เอาไปใส่ในตู้กาชาให้เราแบบว่าสุ่มออกมาแน่นอนเนาะไม่มีนะครับผมนะอ่าเนาะประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับคิริโตะตัวละครตัวนี้เนาะเป็นตัวละครสายเวทนะครับผมนะใช้ดาบคู่เป็นอาวุธเนาะอ่าประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับเลเวลที่ผมปั้นให้เนาะก็เป็นเลเวลหนึ่งร้อยห้านะครับผมนะสำหรับเอ่อ Magic Attack เนาะก็ จะอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับผมนะก็เป็นตัวตีเวทเนาะอ่าเป็นตัวตี Magic Attack นะครับผมนะส่วน cri เนาะจะอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหคิริโตะตัวนี้ถ้าจะหวัง cri จากมันหวังยากมากนะครับผมนะเพราะว่าดูจาก cri แล้วเนี่ยยังไม่ถึงพันเลยนะครับผมนะอ่าเนาะแต่ในส่วนของ speed แอดมองว่าดีนะครับผมนะในส่วน speed ถ้ามองในมุมที่แบบว่าเอ้ยมันเป็นตัวละครฟรีนะเออแต่ speed มันได้แค่เนี้ยอู้แอดแต่ว่าโอเคเลยนะอ่าเนาะยังยัง speed เนี่ยมันยังดีกว่าตัวละครบางตัวในกาชาอีกอันนี้อันนี้พูดตรงๆเลยนะเออเนาะก็จัดว่าเป็นตัวละครที่ speed ใช้ได้นะครับผมนะสำหรับของสวมใส่ในคลิปนี้เนาะที่แอดสวมใส่ให้กับคิริโตะสุดแบ๊วของเราเนาะ สำหรับอาวุธที่แอดสวมใส่ให้กับคิริโตะในคลิปนี้เนาะสำหรับอาวุธเนี่ยจะเป็นอาวุธจากเอ่อร้านแรกนะครับผมนะแลกได้จาก Legendary Material Exchange เนาะซึ่งเดี๋ยวอาวุธเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูเนาะว่าแลกจากตรงไหนเนาะอ่าซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอาวุธเลเวลห้าสิบเลยนะครับผมนะสำหรับความสามารถของอาวุธเนี่ยก็คือจะเป็นการเพิ่ม Attack กับ Magic Attack เก้าเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวละครธาตุแสงเราเนาะแล้วก็จะเพิ่ม Magic Attack สิบสองเปอร์เซ็นต์ให้กับผู้สวมใส่เมื่อผู้สวมใส่ใช้สกิล A หรือสกิล Assault นั่นเองเนาะก็พูดรวมๆเลยนะดาบเนี่ยเป็นดาบสำหรับธาตุแสงโดยเฉพาะเลยเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไอการที่มันเพิ่ม Attack กับ Magic Attack เนี่ยมันต้องเพิ่มให้กับตัวละครธาตุแสงเท่านั้นเนาะถ้าเอาไปใส่ให้กับธาตุอื่นเนี่ยแน่นอนแหละไม่ได้รับไอส่วนข้างบนแน่นอนนะครับผมนะเออเนาะไอส่วนของ Magic Attack กับ Attack เนาะ ส่วนสำหรับชุดนะครับผมนะอันเนี้ยถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นชุดจาก Quest ไม่ก็ชุดจากเอ่อ Premium Pass นะครับผมนะเอออันนี้อันนี้จำไม่ได้จริงๆนะเออลืมนะครับผมนะความจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะสำหรับความสามารถของชุดเนี่ยก็คือจะเป็นการเพิ่ม เอช พี หกเปอร์เซ็นต์ให้กับผู้สวมใส่เนาะแล้วก็จะเพิ่ม Magic Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับผู้สวมใส่เมื่อผู้สวมใส่เจอศัตรูที่เป็นธาตุมืดเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับความสามารถของชุดเนาะ ส่วนแหวนนะครับผมนะแน่นอนแหวน damage นะครับผมนะมารีวิวตัวไหนต่อตัวไหนก็ต้องเป็นแหวน damage นะครับผมนะเผื่อใครแบบว่าโอ้โหเป็นสายแบบว่าบ้าคลั่ง damage แบบแอดอะไรอย่างงี้นะอ่าก็เนี่ยแหละเดี๋ยวลองดูกันนะครับผมนะว่าคิริโตะตัวนี้มันจะ damage ได้ถึงไหนเนาะสำหรับความสามารถของแหวนเนาะก็คือจะเป็นการเพิ่ม Magic Attack แปดเปอร์เซ็นต์ให้กับผู้สวมใส่เมื่อผู้สวมใส่มีเกจ Recollection Field ธาตุแสงเท่ากับสามหรือว่ามากกว่าสามมันเองเนาะอ่าตามนี้นะครับผมนะมาต่อมาเดี๋ยวเรามาดูสกิลหลักๆของคิริโตะกันทั้งหมดสี่สกิลเนาะสกิลแรกนะครับผมนะ Incarnate Skill เนาะ Magical Stream นะครับผมนะก็จะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมนะหลังจากนั้นเนาะจะเพิ่ม damage ให้กับ Incarnate Skill อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะถ้าศัตรูมี debuff ลดต้านทานธาตุอยู่นั่นเองนะครับผมนะซึ่งก็จะอารมณ์คล้ายๆกับของลีฟานะครับผมนะลีฟาก็มีเออเงื่อนไขนี้เช่นกันเนาะถ้าใครได้ดูคลิปรีวิวลีฟานะครับผมนะอ่าตามนี้เนาะสำหรับ source skill หลักๆสามสกิลนะครับผมนะสกิลแรกเนาะเป็นสกิล C นะครับผมนะ Luminous Ball C เนาะก็จะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดียวแบบ strong นะครับผมนะหลังจากนั้นเนาะจะลดต้านทานธาตุแสงลง สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหนึ่ง turn เนาะแล้วก็จะชาร์จสกิลขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะอันนี้คือสกิล C สกิลแรกเนาะส่วนสกิลที่สองเป็นสกิลทำ damage นะครับผมนะสกิล A เนาะ Luminous Lancer A เนาะก็จะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดียวแบบ Extra Strong เงี้ยผมนะหลังจากนั้นเนาะจะเพิ่ม cri damage ให้กับฝั่งเราทุกตัว สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสอง turn เนาะอ่าโอ้โหสกิล C ลดต้านทานธาตุแสงได้ สกิล A เพิ่ม cri ได้นะครับผมนะ ส่วนสกิล C อันที่ สาม นะครับผมนะ Quick Luminous Arrow Field C เนาะก็จะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดียวแบบ strong เนาะหลังจากนั้นจะเพิ่มเกจ Recollection Field ธาตุแสงเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเนาะแล้วก็จะชาร์จสกิลขึ้นมา สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะ ซึ่งสำหรับสกิล C นี้หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันแตกต่างกับจากสกิล C อันแรกยังไง สกิล C อันแรกเนี่ยเน้นแบบว่าเน้นชาร์จเยอะ อ่ะ อธิบายง่ายๆแล้วกันนะครับผมนะ เพราะมันเห็นอยู่แล้วเนาะ สกิล C อันแรกเน้นชาร์จเยอะ เน้นลดเกราะธาตุแสงเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นสกิล C อันที่สามเนี่ย เน้น spam skill นะครับผมนะ เน้นเพิ่มเกจ Recollection Field เนาะ เพราะทุกๆ ครั้งที่ใช้สกิล C อันที่สามเนี่ย มันจะได้ turn กลับมาเร็วมากนะครับผมนะ มันจะอารมณ์เหมือนกับตัวละครอาซึนะกับ Eydis ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดต้องขออภัยนะ เออ มันจะอารมณ์คล้ายๆกับ สอง ตัวนั้นนะ ที่แบบว่า spam skill ไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวมันก็ได้เกจ Recollection Field ของธาตุนั้นๆมาเรื่อยๆอ่ะ เออ มันจะสแปมเรื่อยๆนะครับผมนะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเห็นในด่านเดี๋ยวก็จะรู้เองเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ โดยรวมเลยเนี่ยสกิลที่ดี ส่วนใหญ่สกิลที่แอดใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสกิล C อันที่สามเนาะ เพราะมันเพิ่มเกจ Recollection Field ได้นะครับผมนะ แต่ย้ำนะว่าต้องเป็นทีมธาตุแสงนะ ถ้าเอาไปเป็นทีมธาตุอื่นเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับผมนะ เออใช้ไม่ได้เนาะ ต่อมาเนาะนอกเหนือจากเอ่อสามสกิลสี่สกิลหลักๆแล้วนะครับผมนะ ก็จะมีสกิลอื่นๆด้วยเนาะอย่างเช่นสกิล Leader นั่นเองนะครับผมนะสำหรับ Leader skill ของคิริโตะเนาะก็จะเป็นการเพิ่ม Magic Attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์ให้กับทีมธาตุแสงเราทุกตัวเนาะส่วน Member Skill ก็เช่นกันนะครับผมนะเป็นการเพิ่ม Magic Attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์ให้กับทีมธาตุแสงเราทุกตัวเนาะแล้วก็สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมนะจะมี Special Battle Skill เนาะมี Incarnate Combo นะครับผมนะสามารถใช้ Incarnate Skill ร่วมกับตัวละครตัวอื่นได้นั่นเองเนาะถ้าเกจ Incarnate Skill เท่ากับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่ามากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็จะมี Guard Break นะครับผมนะทุกๆ ครั้งที่ใช้ Incarnate Skill ตอนบอสติด Guard Break เนาะจะเพิ่ม damage ให้กับ Incarnate Skill ในระดับหนึ่งเนาะแล้วก็จะมี Charge Stack ด้วยนะครับผมนะสำหรับ Charge Stack เนี่ยสามารถเอาไป combo กับสกิล C อันที่ สาม ได้เนาะเพราะว่ามันจะช่วยเพิ่ม Charge Stack เนี่ยมาได้ไวมากนะครับผมนะเออเนาะประมาณนี้นะครับผมนะ แล้วก็สำหรับตัวละครคิริโตะตัวนี้ไม่มี Incarnate ไม่ใช่ไม่มี Incarnate สิไม่มี Active Link นะครับผมนะคิริโตะตัวนี้ไม่ได้มี Active Link คู่กับใครเนาะแต่ว่าถ้าใครในทีมเราเนี่ยมี Active Link คู่กับคิริโตะเนาะก็สามารถเอามาใช้ร่วมกันได้นะครับผมนะอ่าเนาะ ซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวเราก็น่าจะเห็นเอ่อคู่เดิมนะครับผมนะคู่เดิมเนาะโอเคสำหรับคิริโตะตัวละครตัวนี้นะครับผมนะก็จะมี rune เนาะที่เขาแจกมาใน Premium Pass Season ที่ เจ็ด นั่นเองเนาะสำหรับความสามารถของ rune เนาะก็จะเป็นการเพิ่มชาร์จ ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็จะเพิ่ม Magic Attack ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเจอศัตรูที่เป็นธาตุมืดแล้วก็เมื่อใช้สกิล C นะครับผมนะก็ใส่ไป สี่ ช่องเนาะ Magic Attack ก็เพิ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มชาร์จมาอีกเอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะอ่ะตามนี้เนาะก็แต่เชื่อแหละว่าถ้าใครมีเอ่อตัวละครคิริโตะตัวนี้ส่วนใหญ่มี rune หมดเนาะเพราะฉะนั้นแอดก็จะไม่แนะนำ rune อื่นแล้วกันนะครับผมนะอ่าเนาะไม่แนะนำ rune อื่นแล้วกันแต่ถ้าใคร แบบว่าเอออยากได้ rune อื่นมาใส่แบบว่าไม่ไม่เอา rune ตัวละครใส่ก็จะแนะนำเป็นเซตเดียวเลย speed สี่ช่องไปเลยนะครับผมนะ ให้ตัวละครนี้มันออก turn บ่อยๆไปเลยนะครับผมนะแอดว่าคุ้มนะครับผมนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า skill C อันที่สามเนี่ยมันสแปมได้เยอะแล้วมันเพิ่มเกียร์ Recollection Field ได้ด้วยนะครับผมนะอ่าตามนี้เนาะโอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปดู gameplay ของบักโตะตัวนี้กันนะครับผมนะ วันนี้เราเน้นรีวิวที่บักโตะตัวนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็ไปเราไปลุยกันเลยดีกว่า สำหรับด่านที่วันนี้เราจะไปทำการรีวิวบักโตะสุดแบ๊วของเรากันเนาะทุกคนก็จะเป็นด่าน Event Ranking ล่าสุดเลยนะครับผมนะ The Dark Emperor Chapter ที่สามมันเองเนาะสำหรับด่านที่เราจะไปก็จะเป็นด่านเลเวลเก้านะครับผมนะไม่ใช่ด่านเลเวลเก้าสิด่านที่เก้าเลเวลหนึ่งร้อยนะครับผมนะด่าน Very Hard นั่นเองเนาะ สำหรับทีมที่เอาไปเนาะหน้าตาเนี่ยจะเหมือนกับทีมที่รีวิวรีฟาไปเป๊ะเลยนะครับผมนะแต่รอบนี้เราจะเปลี่ยนแกนเนาะจากรีวิวรีฟามาเป็นรีวิวบักโตะสุดแบ๊วนั่นเองนะครับผมนะสำหรับทีมเนาะก็มีคิริโตะกับอาซึนะเนาะเอาไปเป็นตัวเบรกนะครับผมนะส่วนรีฟาเนาะเอาไปเป็นตัวลดเกราะนะครับผมนะลดต้านทานธาตุแสงนั่นเองเนาะส่วนบักโตะรอบนี้เอาไปเป็นตัวรีวิวหลักของเราแน่นอนเนาะเออลืมไปรีฟาเอาไปเป็นตัวคู่ Active Link ด้วยนะครับผมนะอย่างที่บอกว่าบักโตะตัวเนี้ยมันไม่ได้มี Active Link คู่กับใครแต่ว่าถ้าใครมีคู่ Active Link กับมันเนี่ยสามารถเอามาใช้คู่ Active Link ได้เนาะแล้วก็ส่วนอาซึนะนะครับผมนะแน่นอนเอามาลดเกราะเวทเนาะส่วนคิริโตะเอามาเพิ่ม Magic Attack แล้วก็เพิ่ม Crit Damage นะครับผมนะทีมผมก็จะตามนี้เลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับวันนี้ มามาลุยกัน กับการรีวิวบักโตะสุดแบ๊วของเราเนาะบักโตะ จี จี โอ สุดแบ๊ว นี่ มาถึงปุ๊บมันก็เอาค้อนทุบกูเลย อืมสำหรับบักโต collab เนาะมีเอ่อมีรีวิวในช่องแล้วนะครับผมนะก็ไปรับชมรับฟังกันได้เนาะแล้วก็มันอัปเดตเสียงพูดเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับผมนะอ่าเนาะมาสำหรับ skill แรกของบักโตสุดแบ๊วที่เราจะใช้กันเนาะก็จะเป็น C Field อันที่สามมันเองนะครับผมนะ Quick Luminous Arrow Field C เนาะก็จะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดียวแบบ strong เนาะหลังจากนั้นจะเพิ่มเกจ Recollection Field ธาตุแสงเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเนาะแล้วก็จะชาร์จ skill ขึ้นมา สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็อย่างที่บอกว่าสำหรับ skill C อันนี้นะครับผมนะถ้าเราใช้แล้วเนี่ยมันจะล่น turn มาไวมากนะครับผมนะอารมณ์มันจะเหมือนกับตัวละครอาซึนะนะเออมันจะเหมือนกับอาซึนะธาตุดินก่อนหน้านี้ที่มันเคยออกมาในเกมเนาะถ้าเราใช้ skill C อันที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีความแตกต่างตรงที่ว่าโอเคแหละ skill C อันที่หนึ่งเนี่ยเราได้ชาร์จเยอะจริงแต่ว่า มันจะไม่ได้ turn ในการล่นขึ้นมาแล้วก็จะไม่ได้เกจ Recollection Field ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาเอาบักโตะตัวนี้มาใช้ในทีมธาตุแสงกันเนี่ยเพราะว่ามันเพิ่มเกจได้เร็วแล้วก็ spam charge stack ได้เร็วนะครับผมนะอ่าเนาะอย่างที่บอกว่าบักโตะตัวนี้มี charge stack ด้วยนะครับผมนะตัวทุกการใช้ skill C เนาะก็จะบวก charge stack เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง stack เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โห มัน stack ได้เรื่อยๆเลยนะครับผมนะโอ้โหยังติดคีด้วยเนาะแม่ คีแค่เก้าร้อยกว่าติดคีง่าย ไป ตึ๊บโอเค เดี๋ยวเราก็จะ spam skill C ไปเรื่อยๆเนาะทุกคน เห็นไหมมันจะบวกเกจ Recollection Field แล้วก็จะบวก charge stack ด้วยเนาะ แล้วก็ชาร์จ skill ขึ้นมาได้เรื่อยๆเลย แต่ว่าเป็นอะไรที่ดีเนาะ แนะนำว่าต้องมีในทีมอะแต่ตอนนี้จะไปหาที่ไหนล่ะ เออ ในเมื่อมันออกไปแล้วอะ เนาะสำหรับบักโตะตัวนี้ เออโอเค อ่าเราก็สแปมไปเรื่อยๆเห็นไหม เท่านี้เราก็จะได้เกจ Recollection Field ที่เท่ากับสามแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหวนก็จะทำงานแล้วณตอนนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแหวนกายภาพแล้วก็แหวน Attack เนาะ ไม่ใช่แหวน Attack สิแหวน Magic Attack เออ ยังไปทำงานแหวนเดียวกันซะละ มาอาสุนะออกมา จ่าย debuff หน่อย อ่า โอเค แล้วปักโตะเห็นไหมเราก็ยังสแปมไปแล้ว turn ก็ได้คืนมาแบบว่าเรื่อยๆนะ แต่ว่าเป็นอะไรที่ดีนะ ไป ฮึบ buff มา รีฟาลดต้านทานธาตุไปลุย โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราให้เอ่อจะใช้คู่กับใครดีล่ะอ่ะใช้คู่กับอาซึนะแล้วกัน เผื่อบักโตเนี่ยจะเบื่อกันแล้วเนาะ สำหรับบักโตตัวละครตัวนี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาใช้ Incarnate Skill กันต่อเลยเนาะนะสำหรับ Incarnate Skill ของบักโตเนาะ Magical Stream นะครับผมนะก็คือจะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวเนาะหลังจากนั้นจะเพิ่ม damage ให้กับ skill Incarnate เนี่ยอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะถ้าศัตรูมี debuff ลดต้านทานธาตุอยู่นั่นเองนะครับผมนะซึ่งณตอนนี้เนาะบอสเนี่ยมีลดต้านทานอยู่ทั้งหมดสามต้านเลยนะครับผมนะลดต้านเกาะกายภาพลดต้านเวทนะครับผมนะแล้วก็ลดต้านธาตุแสงเนาะอ่าตามนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขมันก็จะเข้าทันทีนะครับผมนะแล้วก็สำหรับปักโตตัวนี้มี Incarnate Combo เนาะก็สามารถใช้ Incarnate Skill ร่วมกับตัวละครตัวอื่นได้นั่นเองเนาะก็ลุยนะครับผมนะ มาเดี๋ยวเรามาดูความแบ๊วของ Incarnate Skill กัน ยิ้มแบบแยงๆยิ้มแบบแยงๆ ประมาณว่าทำไมกูต้องมาแต่งตัวแบบนี้ด้วย เอาละแล้วกูก็อึ้ง งงๆกับดาบ เฮ้ย นี่ส่งความรักไปนี่ห้าแสนแปดนะครับผมนะสำหรับ damage เนาะ แน่ บิวบิว มาแล้วครับอาซึนะ เมื่ออาซึนะเห็นคิริโตะแต่งตัวแบบนี้ทนไม่ได้ ปืด บึ้ม damage ก็อาจจะไม่ได้แรงอะไรนะครับผมนะสำหรับอาซึนะตัวนี้เนาะอ่าไป ลุยกันต่อ
ええ、続くわ。うん、やろう。
มาเราเปลี่ยน skill กันสักทีหนึ่งนะครับผมนะสำหรับ skill ต่อไปที่เราจะใช้กันเนาะก็จะเป็น skill A นะครับผมนะ Luminous Lancer A เนาะก็จะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดียวแบบ Extra Strong เนาะหลังจากนั้นจะเพิ่ม cri damage ให้กับฝั่งเราทุกตัว สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสอง turn เนาะก็เป็นทั้ง skill ทำ damage ได้แล้วก็เป็นทั้ง skill buff ได้เนาะอ่า
狙っていくわ。
อาซึนะก็ ไม่ต้องทำอะไรมั้ง heal ไปแล้วกันเนาะเออ heal ไปแล้วกันไม่ต้องทำอะไรบักโตก็ buff ไปแล้วกันรีฟาก็ Enhance Mode ไปเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ Active Link คู่เนาะ เนี่ยตีแค่นี้แหละ อืมสี่แสนห้าแล้วก็จะ buff คีต่อ อ่า โอเค ตามนี้เนาะ
みんな
เนี่ยตอนนี้ทุกตัวคี damage ก็จะตันหมดแล้วเนาะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นถ้าตัวไหนมันมี rune คี damage เสริมมาก่อนเนี่ยก็จะเพิ่มได้ถึง หกสิบเปอร์เลยเนาะ โอเค โอเค บักโตะตัวนี้ก็ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องทำอะไรเลยชาร์จไปชาร์จไปเล่นๆลืมไปถ้าชาร์จแล้วมันจะมีเกจธาตุไฟเพิ่มขึ้นมา ลืมไปเลยไม่ได้ใช้นาน มาสำหรับ skill ต่อไปเนาะที่เราจะใช้กันเนาะก็จะเป็น Active Link นั่นเองนะครับผมนะแต่อย่างที่บอกว่าสำหรับบักโตตัวนี้มันไม่ได้มี Active Link คู่กับใครเนาะแต่ว่าถ้าใครมีคู่ Active Link กับคิริโตะเนี่ยก็สามารถใช้คู่ Active Link ได้นะครับผมนะในรอบนี้เราจะใช้รีฟาร์มเป็นคู่ Active Link กับคิริโตะสุดแบ๊วนั่นเองเนาะก็ต้องทนดูหน่อยนะครับผมนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ขอแลบทั้งทีเนาะก็ใช้มา ลุยนะครับผมนะ อุ้ย ต้องขออภัยนะครับผมนะกดคูณสองอีกแล้วเนาะสำหรับ Active Link เนาะหลังจากใช้ไปแล้วนะครับผมนะสิ่งที่จะได้รับโบนัสเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมดสองส่วนเนาะส่วนแรกก็จะเป็นโบนัสส่วนของ Special Partner เนาะอีกส่วนหนึ่งจะเป็นโบนัสส่วนของ Element เนาะในส่วนของอาวุธหรือว่า Equipment เนี่ยจะไม่ได้รับเนาะอ่าประมาณนั้นนะครับผมนะ ไป เราใช้อ่ะ skill C นี้แล้วกันนะครับผมนะ Luminous Bond C เนาะก็คือจะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมนะหลังจากนั้นเนาะจะลดต้านทานธาตุแสงลง สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหนึ่ง turn เนาะแล้วก็จะชาร์จ skill ขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะซึ่งสำหรับ skill C อันนี้ก็อย่างที่บอกมันจะแตกต่างกับ skill C อันที่สามตรงที่ว่า turn มันจะไม่ล่นขึ้นมานะครับผมนะ รีฟาก็ไปสแปมไป เอออ่า ตึ๊บโอเค แล้วก็ Active Link ทำงาน
キリト君もスキルお願い。
เซ็งโกกะ เออประมาณนี้นะครับผมนะก็สำหรับ skill เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับของบักโตตัวละครตัวเก่าแล้วนะครับผมนะตัวเก่าแล้วเนาะอ่าแต่ก็ยังไม่เก่ามากนะครับผมนะยังไม่เก่ามากเนาะ
任せて。
เพราะมันเพิ่งแจกฟรีมาใน Premium Pass season ที่เจ็ดอ่ะเออเนาะก็มันมันมาได้แล้วสักพักหนึ่งอะนะอืม ว้ากูโมโห เออเออ แล้วก็ทุบกูอื้อ โอเคบักโตะสับเลยสำหรับบักโตะตัวละครตัวนี้เนาะอย่างที่บอกว่าตัวละครมันเนี่ยมี charge stack นะครับผมนะถ้า charge stack ตรงนี้ครบสี่ stack เมื่อไหร่ใน turn ที่ห้าเราจะสามารถบวก Incarnate Skill ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับผมนะก็นี่แหละผมบวกให้แล้วนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการบวกรอบนี้เราจะไม่เสีย turn ด้วยนะครับผมนะอ่าเนี่ยแหละเป็นข้อดีมากนะครับผมนะก็บวกไปอ่าเห็นไหมบวกแล้วก็ไม่เสีย turn นะครับผมนะ ก็จะอารมณ์เดียวกับรีฟาเช่นกันรีฟาก็มี charge stack เช่นกันเนาะเนี่ยก็ได้สี่ gauge เช่นกันนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเราสับมา เราจะสับตัวอื่นมาใช้คู่ Active Link กันเนาะไม่ใช่คู่ Active Link สิคู่ Incarnate Combo เนาะมา เปลี่ยนคู่หน่อย ไปแล้วหัวหัว หัวไวไวไวมาก นี่ เออเพิ่ม Magic Attack แล้วก็ไปฟันโชะโชะโชะอืม
どんな敵だろうと
อ่ะก็จะไปไวๆหน่อยเนาะ
必ず攻略してみせる。叩き込むぞ。畳みかけるぞ。
เบรกไปจ้าตีไปจ้า
畳みかけるぞ。畳みかけるぞ。
โอเคบักโตะก็ใช้ skill นี้ไปแล้วกันเนาะแล้วก็อาซุนะใช้เบรกไหมเบรกแล้วกันเบรกแล้วกัน
行くぞ。
ยังจะต้องมานั่งถามอีกว่าใช้อะไรอ่า
システムコール。ディスチャージ。
เออแสนหนึ่งเดี๋ยวมาดู damage บักโตะสุดแบ๊วกัน
行くぞ。
โชว์แสนเจ็ด
強化するぞ。行くわよ。
เออ
一斉攻撃だ。片をつけよう。
อืมโอเค
今がチャンスだ。
เดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยคู่ Active Link ก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราเอาอาซูน่าออกมาจ่าย debuff หน่อยให้มันดูแรงๆหน่อยอ่ามาเดี๋ยวเราเหลือ Active Link กันอีกรอบหนึ่งเนาะไปอ่า
連続で叩き込むぞ。
ไปจบ
受けてみろ。
นะครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะสำหรับการรีวิวบักโตะนะครับผมนะสุดแบ๊วของเราเนาะจ้าเรียบร้อยโอเค
よし。
นี่บักโตะทำ damage ไปสองล้านสามนะครับผมนะซึ่งก็เป็นตัวรีวิวหลักเนาะจะทำ damage สูงก็ไม่แปลกนะครับผมนะ
俺たちだからだな。
เออเนาะก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการรีวิวบักโตะในวันนี้เนาะก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้ใครหลายๆคนนะครับผมนะในการตัดสินใจที่จะเอามาเลือกใช้กันนะครับผมนะให้อยู่ในทีมธาตุแสงเนาะย้ำนะครับผมนะว่าทีมธาตุแสงนะครับผมนะถ้าเอาไปใช้กับทีมธาตุอื่นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่นะครับผมนะเออเนาะก็ต้องย้ำไว้ก่อนนะครับผมนะเพราะส่วนใหญ่ skill เนี่ยมันจะเน้นไปทางแบบว่า support ธาตุธาตุแสงซะส่วนใหญ่เนาะทั้ง skill C อันแรกเนี่ยลดต้านทานธาตุแสงเนาะแล้วก็จะมี skill C อันที่สามที่จะบวกเกจ Recollection Field ธาตุแสงได้เนาะส่วน skill A เนี่ยสามารถเอาไปได้กับทุกทีมแหละเพราะว่ามันเพิ่ม cri damage นะครับผมนะ cri damage เนี่ยทั้งทีมกายภาพทั้งทีมเวทก็ต้องการหมดเนาะอ่าวันนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะโอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมนะที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้เนาะใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด subscribe ก็ช่วยกดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่กดกระดิ่งเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะสำหรับพรุ่งนี้นะครับผมนะก็น่าจะมีข่าวสารอะไรของ Sword Art ออกมาแล้วนะครับผมนะแอดหวังว่าคงจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมนะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับ